เดี๋ยวน้องเพนโชว์การตบกีตาร์ครับ ขอเชิญเลยครับ
ขอเอาเลย
เป็นการตบกีตาร์เข้ากับจังหวะเพลงนะครับ
บอเอาเลย
ตอนนี้สองคนเลยครับ น้องเพนกับน้องพอดครับ เป็นไงครับ อันนี้เป็นเพลงของทางฝ่าย ฝรั่งเศสนะครับ อาจจะฟังยากหน่อย จะรอดไหมเนี่ยตัวนี้
ตึง
เดี๋ยวนิ้วลูก
มีกินก็มีกินกีตาร์ นี่ครับคือการตบกีตาร์ มีสงสัยว่าข้างหลังมีอะไรเอาปีนก็ปีน เอาปีนเอาเละเละ
ของ มี ของป่ะ
เละ เอา
มีของอยู่ตรงนี้
ฟ้าพังหมดแล้วเอา
พอดมีฤทธิ์
สองคนเอา
พอดมีฤทธิ์ด้วย
โอ้โหพังพังพัง
นั่น
ดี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 ดิ จะมาลีดเลิศอะไรเราเห็นไม่ต้องยกสิเดี๋ยวก็หล่นแตกหรอก ไม่ต้องยก
มีใช้ขาดึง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 เลยพอด
ใช้ขาดีดนะครับโอ้โหน้องพอดนี่อัจฉริยะครับ ทางดนตรีครับใช้ขาดีดครับ น้องเพนดีดแล้วครับน้องเพนดีดน้องเพนดีดกีตาร์ครับอย่ายกครับอย่ายกอย่ายก ดีดครับกีตาร์มีไว้ดีดครับไม่ได้มีไว้ยกครับ อย่าครับอย่าครับโอ้โอ้อันนี้
ตรงนี้
ดูหน้าดูหน้าสังเกตหน้า